สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครัทุกคนกลับมาสากหนึ่งแล้วจ้าวันนี้เราจะมาเรียกเช่นสาวเอจีอยาซึ่งก็คือปล่อยไปขั้นทั้งหลายวันละหลายวันละซึ่งก็ไม่ได้เป็นแอคชั่นเอจีมานานแล้วเหมือนกันใช่รู้สึกวันนี้มีฟิลวันนี้มีฟิลเรียกเลยมันลเพราะว่าเห็นเห็นรูปเห็นคอนเซ็ปต์แล้ว คือเขาซึ้งตลอดซึ้งตลอดก็จะพลาดไม่ได้วันนี้เราสั่งดีเอชเพลง Walk up นั่นเองเอาเป็นว่าไปดูใหญีกว่าถ้าพร้อมแล้ว let's go มีความแบบว่ามีปีมีคลุยมาเลยนะโอ้โหโหหมมากเอฟบีซึ้งละโอ้

ファンが。

오, 숏증 아. 각자 각자 세트 아. 오이. 캐스터. 캐스터 예비마. 오. 오. 숏증 <놀람> 막. <놀람> โอ้พีมากแล้วค oh. oh. yes. yeah. oh. ือโชว์อะคุกเงอะกอเฟียสอ้าโอ้โหมนชอบชุดมากเลยอะ ฉันชอบเสียงข้างหลังนะมันเหมือนเสียงยุงเลยนะโอ้เบิร์ดระเบิดภูเขาเผากระท่อมมากเอาจริงอะเป็นยังไงสำหรับเพลงนี้ w a k e Up ค่อนข้างที่จะมาเป็นฟีลแบบว่าแบบเป็นเพลงแรปแรปแรปฮับฮอปฟีลนั้นเป็นฟิลเท่ๆส่วนตัวคือชอบ MV มากมากอ็มีาทำอตลอดอยู่แล้วคือเอ็กซเนียไม่เคยผิดหวังทำตรงนะคือมันมีความศิลปะมันมีงานอาร์ตแล้วมันมีมูดแอนโทนคือแบบมันไปด้วยกันแล้วคือแบบคอนเซ็ปต์ดี คือทุกอย่างมันส่งกันหมดเลยเนาะทั้งคอสตูมทั้งเมคอัพทั้งอะไรภาพมันเดอร์ชั่นคือไปด้วยกันหมดเลยคือติ๊กตุ่มแล้วก็คือจริงเป็นวงที่ค่อนข้างยูนีคแล้วก็เป็นวงที่สไตล์ชัดเจนมาได้แต่ไรแล้วเขาคือทำเขาคีบแล้วเขาก็ทําแบบได้ดีมาตลอดจริงๆอะไรเงี้ยฉันชอบการมีฟันเล็กนะเอาจริงๆฉันอยากเคยเห็นมาหลายรอบละฉันอยากแคสฟันตลอดเลยหรืฉันดูหรือแลาวหน้าเราเขาจะหาอะไรมาใส่ฟันดีไหม แต่ฟีลเล็กอะไรว่าไปส่วนในเรื่องของเพลงก็อย่างนี้บอกเป็นเพลงแรปเป็นเพลงฮิปฮอปเออมันฟีลแบบเทสเตสแลกแบบอาจจะยังไม่เทสตัวเท่าไหร่ถือว่าถือว่ามันมีความแบบมีมีจาริตนะฟังแล้วมีจาริตนะมันฟีมันวิวมันวิวอารมณ์นะเออมันวิวอารมณ์อยู่ใน่นนั้นก็ได้อยู่ถ้าชอบเสียงตอนเปิดมากเลยตอนเปิดเพลงอะที่เป็นเสียงแบบเหมือนครุยอะไรอ่าเงี้ยอ่ะเป็นเหมือนปีพาดหนึ่งเออมันแบบ เค,เคยเปิดแค่เปิดมาคือแบบมีความือเราอารมณ์ละ,ละออ่าสำหรับภาพรวมของ X g w o k e u p ถือว่ากระซึงกระซึงตลอดกระึงมาตลอดเออไม่มีอ,อันไหนกระซึ้งก็ต้องยอมเขาจริงๆในออในเรื่องนี้เอาจริงก็รีแอคมาหลายเพลงแล้วหรือเปล่าไม่รู้เออก็คือจําตอนนี้คือ,ค,อคือจาหน้าหลายคนได้นะแต่อาจจะยังจําชื่อจำชื่อไม่ได้ยังชื่อไม่ได้อาจจะจํา จำชื่อได้บางคนแต่เขาพูดถึงซีนไรถือซีนซีนไทยผม,มนี่หน่อยเถอะคือเป็นเ<า>อ็ีอ่ะคือเห็นในทวิตมาก,ก่อนแล้วเพราะว่าเออที่แบบเปิดตัวแบบในลุคนี้คือแบบคือมันไม่มีไอดอลหญิงคนไหนที่แบบโกนผมสดๆอะ่ะเออคือโกนแบบโกนในเซตเอบเลยค,คือหัวล้านอาจจะมเีเป็นเป็นฟิลวิงเออแต่นี่คืโกนจริงคือ the real hair the real h a จริง คือผมเป็นผมเป็นมันเลยตอนเนี้ยเออคือแบบคือทําถึงเกินแล้วคือจึ้งอ่ะคือไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบโอ้โหคือแบบคือมันค่อนข้างอิมแพกนะเออค่อนข้างอิมแพกนะจริงๆคือแบบนี่แหละก็คืออะไรแบบใหม่แบบใหม่แบบใหม่จริงๆต้องให้อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วด้วยจ้าสวัสดีค่ะ